แกต้องการอะไร แกเป็นใครกันนะ ถ้าจะไม่ดีแล้ว ถ้าขืนยังเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเราได้ตายกันหมดแน่ ฉันจะต้องหาแกให้เจอ เดี๋ยวนะ ไม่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  เป็นแกเองหรอกเหรอ สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับ GAMECORNER SUPERSUS สายลับจับฆาตกรครับผม วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับโหมดผู้เชี่ยวชาญนะครับ ให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างโหมดเดิมปกติคือโหมดสุ่มบทบาทนะที่มีผู้เล่น 10 คน ตัวแฝง 2 คน แล้วก็เป็นกลาง 1 คน โดยในโหมดผู้เชี่ยวชาญนี้ความต่างแรก ๆ เลยก็คือ จะมีไอเทมเสริมนะครับที่สามารถใช้ในเกมได้ ซึ่งจะมีไอเทมหลากหลายมากเลย มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ โดยจะมีไอเทมอยู่หลากหลายนะครับ แต่ว่าเราใช้เริ่มต้นอะเมื่อเราเล่นเกมอะมันยังมีไม่กี่อย่างหรอก เราต้องปลดล็อกไปเรื่อยๆ อันนี้ผมก็ปลดล็อกไปไม่เยอะนะ ยังเหลืออีกตั้ง 5 อย่าง แต่อันสามัญเลยคือนี่ รองเท้า sprint ครับผมทำให้กดใช้แล้วเราสามารถวิ่งเร็วได้ จะวิ่งไปฆ่าคนก็ได้วิ่งหนีก็ได้ ถือว่าเป็นอะไรที่สามัญนะครับ ช่วงแรกๆไม่มีอะไรก็จะมีรองเท้านี่แหละให้ใช้ก่อน อันถัดมาก็จะเป็นไฟฉายนะครับ ชื่อก็บอกอยู่เนาะก็คือมันจะส่องสว่างได้ กดใช้ตอนที่ถูกตัดไฟนะ เราก็จะมองเห็นทางเป็นเห็นเป็นวงๆเป็นเส้นแสงเลยแหละ ก็ทำให้เรารู้ว่าที่ทางที่เราไปนั้นมีคนอยู่เปล่าลดความเสี่ยงที่จะเดินไปโดนปาดได้ครับ ถัดมานี่คือไอเทมคู่มือพนักงานนะ ก็คือเมื่อกดใช้เนี่ย มันจะมี quest พิเศษขึ้นมาทำให้ความคืบหน้าการปฏิบัติงานเพิ่มขึ้น ไม่รู้ว่าผมเข้าใจถูกไหมก็เหมือนประมาณว่า ถ้ามีลูกเรือไม่ทำภารกิจแต่เหลือแบบภารกิจนิดนึงเนี้ยเราใช้ไอเทมนี้ช่วยได้ แล้วก็ตัวแฝงก็เหมือนกับว่าถ้าเอาตัวแฝงเอาไปใช้ก็เหมือนจะได้ภารกิจ แบบพวกยืนยันตัวตนอะไรเงี้ยมันหลอกฝ่ายตรงข้าม มาที่เครื่องต้านแรงโน้มถ่วงครับผมก็เหมือนเมื่อระวังเครื่องนี้นะ ใครที่วิ่งผ่านเครื่องก็จะตัวเบาหวิวคือ sprint นั่นแหละ เป็นการ sprint แต่ว่า sprint เป็นหมู่คณะได้ทุกคนไม่ใช่แค่เราคนเดียวครับ ก็มีข้อดีคนละแบบนะ แล้วแต่จังหวะ ถัดมาที่เครื่องดื่มชูกำลังนะครับผม ซึ่งในโหมดผู้เชี่ยวชาญเนี่ยมันจะต่างกับโหมดสุ่มบทบาทปกติอยู่ตรงที่ว่า skill ประจำตัวของพวกบทบาทลูกเรือเนี่ยมันจะต้องมีการสะสม คือมันไม่ได้ใช้พอ cooldown เสร็จแล้วก็ใช้ได้เหมือนโหมดปกติ คือมันมีจำนวนจำกัดต้องทำ quest เพื่อสะสม ไอ้น้ำยาเนี้ยเครื่องดื่มชูกำลังมันก็จะช่วยเพิ่มหลอดสะสมให้เราแทนการทำ quest นั่นเอง ระเบิดกาวถามว่าเป็นการโยนไปแล้วก็พื้นที่ที่โยนอ่ะ มันก็จะเหนียวหนืดทำให้เราเดินช้านะครับผม มันถามว่ามีประโยชน์ไหมมันก็ ไม่ค่อยมีเท่าไหร่อ่ะไอ้ที่รีวิวไปแล้วมันดีกว่าเยอะ เครื่องกีดขวางแบบพกพานี่ก็เอาไปโยนใส่แล้วในที่แคบๆนะก็จะทำให้เขาเดินออกมาแล้วก็ต้องมาชนในเครื่องนี้ก่อน ดูในรูปว่าเหมือนกับว่ามันกั้นได้นะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ ก็คือเดินชนได้ แต่ว่ามันจะ delay ไอ้คนที่เดินชนนิ่งไปแป๊บหนึ่ง คือเหมือนกับมันล้มปุ๊บจะส่งเราก็จะรู้ไงว่ามีคนพยายามจะฝ่าเข้ามา พอๆกับดักหมีนี่ก็เหมือนกันเหยียบแล้วก็จะติดนิ่งอยู่พักหนึ่งแต่นี่มีประโยชน์หน่อยตรงที่ว่าใครที่เหยียบก็จะแบบ ขยับไม่ได้มีเวลาให้ฆ่าอะไรเงี้ยใช้สำหรับตัวแฝงน่าจะเหมาะ หรือไม่ก็ วางดักตัวแฝงที่จะวิ่งเข้าประตูมาฆ่าเราได้ครับ เรดาร์ตรวจการก็ item ใช้เปิด map นะครับ เวลาที่ไฟดับนะ วางเจ้าเรดาร์นี้ไว้ก็จะมองเห็นในรัศมี ที่เรดาร์อยู่เราจะมองเห็นหมดเลยว่าใครสีอะไรทำอะไร มาที่กุญแจหลักนะครับ ชื่อก็บอกอยู่นะเป็นกุญแจเอาไว้ไขประตู เวลาที่ตัวแฝงมันปิดประตูตีแมวใช่ไหมเราก็สามารถไขหนีออกไปได้ครับ ก็มีประโยชน์อยู่ในระดับหนึ่งนะ แต่อันที่มีประโยชน์ที่สุดคืออันนี้เลยครับผม ปุ่มไร้สาย มันจะสามารถทำให้เราสามารถกดประชุมได้ทุกเวลาทุกที่ นะครับผม เรียกว่าเป็นตัดเกมอะเราเห็นการฆ่าหรือแบบตัวแฝงมันจะฆ่าเราปุ๊บเรากดโหวตปุ๊บแล้วก็บอกเลยว่าไอคนนี้มันจะมาฆ่าเราอะไรเงี้ยถือเป็น item ที่ ส่วนใหญ่จะใช้กันนะครับ แต่ว่าผู้เล่นใหม่ๆจะยังไม่มีนะ ต้องเล่นไปนานแหละก่อนจะมีอ่ะพักใหญ่ๆนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าในโหมดผู้เชี่ยวชาญมีความต่างอะไรกันบ้างครับผมเดี๋ยวผมจะเข้าไปที่ gameplay ครับ โดยรูปแบบการเล่นในโหมด rank ก็ยังเป็น 10 คนเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่ามันจะมีความแตกต่างกันนิดหน่อยตรงที่ว่าใน 10 คนเนี้ยจะมีตัวแฝง 2 ตัวและเป็นกลางเนี่ยฝ่ายเป็นกลางจากเดิมที่มี 1 ก็จะเพิ่มมาเป็น 2 ครับ และลูกเรือแต่ละคนก็สามารถเลือกบทบาทของตัวเองได้เรียกได้ว่าทุกคนน่ะจะมีบทบาทเป็นของตัวเอง ไม่ค่อยมีลูกเรือโผล่ออกมา ลูกเรือที่ไม่มีบทบาทนะ เนี่ยอย่างเนี้ยผมกำลังสุ่ม3ฝ่ายก่อน ได้ตัวแฝงปุ๊บเนี่ยจะมีให้เลือก3บทบาท แล้วก็เลือกไป1บทบาท จากนั้นเกมจะให้เราเลือก item เสริมนะครับ ก็เลือกกันไปภายในเวลาที่กำหนด ในเกมนี้มันจะสามารถมีบทบาทซ้ำกันได้ด้วยนะ ยังไงก็ต้องระวังมันทำให้การเล่นน่ะยากขึ้นเพราะว่าในโหมดสุ่มบทบาทปกติเนี่ย มันมีลูกเรือเยอะไง มันเดาบทบาทกันง่ายๆ เนี่ยนะครับ นะครับ อย่างในเกมเนี้ยมันมีเป็นกลางแค่บทบาทเดียวคือปอบนะ ก็หมายความว่าในเกมนี้มันมีปอบ2คนนะ แล้วหมอที่อยู่มุมซ้ายสุดเมื่อกี้ขึ้นว่าบทบาทปลอม อันนั้นหมายถึงว่าระบบเกมมันแนะนำให้ตัวเราอะโกหกว่าเป็นหมอได้ แต่ว่าเราไม่จำเป็นจะต้องไปโกหกเป็นหมอก็ได้นะครับ จะบอกว่าเป็นบทบาทในอำเภอหรือบทบาทอะไรไปก็ได้ เพราะว่าในโหมดนี้มันซ้ำกันได้อยู่แล้ว เท่าที่ได้ลองเล่นมาก็สามารถซ้ำบทบาทเดิมได้ถึง3คนเลยทีเดียว ผมเคยเจอในอำเภอ3คนในเกมหนึ่งมาแล้ว บางทีก็มีผู้ทำนาย3คนด้วย เกมก็จะตึงๆสำหรับตัวแฝงหน่อย แต่ว่าบทบาทที่เราจะได้เลือกใน3อันก่อนเล่นเกมจะต้องเป็นบทบาทที่เราปลดล็อกแล้วเท่านั้นนะครับ มันจะไม่มีบทบาทที่เราไม่ได้ปลดล็อกนะ
มีใครเรียกหมอ
แต่ว่าช่วงนี้มีปอบให้เล่นฟรีนะ โอ้โห ปอบอย่างเกลื่อนนะ อย่างตานี้มีสัปเหร่อตัวเดียวก็หมายความว่ามีผู้เล่นเป็นตัวแฝงสัปเหร่อซ้ำบทบาทกัน2คนนะ แล้วก็มีเป็นกลาง2ตัวนะ ก็คือโจ๊กเกอร์กับนักสะกดจิตนะ เดี๋ยวเราจะทำ quest เก็บ เอา โอ้โหหัวใจของข้า อะไรเนี่ยกำลังจะรีวิว ออกเอาใหม่ เดี๋ยวตอนนี้พัสดีก็แล้วกัน พัสดีก็เป็นบทบาทใหม่ที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานะครับ สามารถล็อกเป้าหมายห้าม skill ของคนได้1คน เสร็จแล้วสั่งประหารได้ด้วย เดี๋ยวรายละเอียดผมจะมาเล่าในคลิปถัดๆไปแล้วกันว่าบทบาทใหม่ที่อย่างพัสดีปอบแล้วก็ผู้คุมวิญญาณนะมันทำอะไรได้บ้าง นะครับ เราจะเห็นแถบความคืบหน้าใช่ไหมเห็นหลอดที่วิ่งสีน้ำเงินไหมก็คือถ้ามันเต็มหลอด เราก็จะได้1 stack ใช้ skill ได้1ครั้งนั่นเอง นอกจากการรอเฉยๆเกรดมันก็จะขึ้นอย่างช้าๆ การทำ quest เสร็จเราก็จะได้เกรดเพิ่มขึ้นมาเหมือนกันนะครับ มันจะทำให้เกมมันช้าลงนะ เพราะว่าอย่างในอำเภอก็จะยิงเลยไม่ได้ต้องไปไล่ทำ quest ก่อน แต่ข้อดีของมันก็คือมันสามารถเก็บ stack ซ้ำๆได้ เรียกได้ว่าในอำเภอสามารถยิงต่อเนื่องได้ 2-3 นัดเลยทีเดียว ก็เรียกได้ว่า เป็นการเล่นที่บีบบังคับให้เล่นยากขึ้น เพื่อช่วยให้ตัวแฝงได้มีโอกาสรอดมากขึ้นนะครับ เพราะว่า เริ่มเกมมาทุก skill ก็จะมี cooldown นะ นอกจากมี cooldown แล้วก็ยังมี stack ที่ต้องเก็บด้วย สมมุติเรามีอยู่1 stack เราใช้ไปแล้ว ถ้าเราไม่ทำ quest หรือรอเวลาจนถึงจุดจุดหนึ่งเราก็ยังใช้ skill นั้นไม่ได้ ซึ่งจะต่างกับโหมดสุ่มบทบาทที่โหมดสุ่มบทบาทนั้นจะไม่มี stack นะครับ คือพอ skill ครบเนี่ย พอ cooldown ครบก็ใช้ได้เลย พอใช้เสร็จก็รอ cooldown อีกทีใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง แต่อันนี้จะเป็นแบบ cooldown มีแหละ แต่ว่าถ้า stack อยู่อ่ะ มันสามารถกดต่อได้เรื่อยๆ มันต่างกันอยู่ วันนี้ก็มารีวิวโหมดการเล่นเฉยๆ เป็นคลิปสั้นๆนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะจะเล่นโหมดผู้เชี่ยวชาญแล้วนะครับผมยังไงก็ติดตามรับชมกันนะครับ กดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมไง จะได้แบบ กระตือรือร้นที่จะทำคลิปใหม่ๆให้พวกน้องๆหนูๆได้ดูกันนะครับผม ส่วนใครอยากจะให้ผมทำบทบาทอะไรก็คอมเมนต์กันไว้นะครับผม แล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ